เนี่ยครับใครมองหาแบตลิเธียม สิบสอง โวลต์ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียม สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์อ่ะแล้วมันต่างจากแบตรถยนต์ยังไง คือแบตรถยนต์ครับ มันถูกออกแบบมาเพื่อสตาร์ทอ่ะใช้ไฟแค่ชั่วขนาดเออมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่องานแบบที่ใช้ไฟยาวนานเออฉะนั้นอ่ะตัวเนี้ยมันถูกออกแบบมาเพื่อใช้ไฟยาวนานกว่าแบตรถยนต์อ่าและเรื่องการดึงพลังงานครับ แบตรถยนต์ดึงได้ประมาณ สามสิบ เปอร์ เช่นมันเขียน ร้อย แอมป์มันดึงจริงๆได้แค่ สามสิบ แอมป์แต่ตัวนี้ครับเป็นแบตลิเธียมดึงได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เปอร์ เขียน ร้อย แอมป์ก็ดึงได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ แอมป์ตัวนี้ครับดีตรงที่เขาแถมที่ชาร์จมาให้ด้วยนะนี่ตรงนี้เป็นที่ชาร์จ เนี่ยที่ชาร์จ สิบสอง โวลต์เผื่อบางคนแบบว่าซื้อเอาไว้ฉุกเฉินแต่ไม่มีระบบชาร์จโซลาร์เซลล์ก็ไม่ต้องห่วงครับเขามีตัว charger ให้ อย่างผมเนี่ยซื้อเอาไว้สำรองบ่อปลาคาร์ฟเวลาแบบว่าไฟดับอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ตัวเนี้ยในการจ่ายไฟจะมีอินเวอร์เตอร์อีกตัวหนึ่งอ่าสิบสอง โวลต์เนี่ยถ้าเกิดสมมุติปั๊มขนาด ร้อย วัตต์อ่าอันนี้ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ใช่ปะครับ มันก็วัตต์ฮาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ถ้าอินเวอร์เตอร์ขนาด ห้าสิบ วัตต์ เอ้ยถ้าปั๊มไม่ใช่ขออภัย ถ้าปั๊มขนาด ห้าสิบ วัตต์ ก็อยู่ได้กันแบบว่าเป็น สิบยี่สิบ ชั่วโมงเลยนะ พูดง่ายๆว่าไอ้ตัวนี้ใช้ไฟได้ประมาณหน่วยกว่าๆอ่าสมมติ ปั๊มคุณกินไฟสัก ห้าร้อย วัตต์ก็ใช้ได้ สาม ชั่วโมงอ่าขึ้นอยู่กับเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย ตัวนี้เอามาเป็นแบบว่าแบตสำรองอะไรอย่างเงี้ยได้เลยอ่ามันจะดึงได้อันนั้นกว่า อันเนี้ยน้ำหนักมันก็จะเบากว่าไอ้ตัวแบตเตอรี่ตะกั่วกรดรถรถยนต์นะเนาะเออและอายุการใช้งานมันก็ยาวนานกว่าเนี่ย ใครสนใจครับผมปักตะกร้าให้แล้วครับ